ติดตามความรู้รีวิว DIY ดีๆได้ที่ กลุ่ม Facebook Yaris ativ Society
รีวิว การเคลือบแก้ว ยี่ห้อ Mr. Fix Premium Coating ระดับ 9H นะครับ ความหนาของชั้นเคลือบนะ ในกล่องก็จะเป็น มี ผ้าสีขาวแบบนี้นะครับ แล้วก็ มีคู่มือแล้วก็ใบรับประกันนะครับ มี น้ำยานะครับ 1 ขวด แล้วก็มีฟองน้ำแบบนี้นะครับ แล้วก็มีจุก แบบนี้เอาไว้ใส่นะครับ เอาไว้เท เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำนะครับ ใน ขั้นตอนการทำขั้นตอนแรกก็คือเราต้องเตรียมพื้นผิวรถนะครับ การเตรียมพื้นผิวรถเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งนะครับ ในการ จะลงชั้นเคลือบแก้วนะครับ เพราะว่า ถ้าเราเตรียมพื้นไม่ดีนะครับ มีเศษฝุ่นหรือมีรอยเปื้อนนะครับ เมื่อเราลงชั้นเคลือบแก้วไปแล้วมันก็จะติดไปแบบนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งนะครับ ในการลงเคลือบแก้วก็คือการเตรียมพื้นนั่นเองนะครับ การเตรียมพื้นคือล้างน้ำสะอาดนะครับ แล้วก็ น้ำยา ล้างรถนะครับ แต่ไม่ต้องลงแว็กนะครับ ห้ามลงแว็กนะครับ แล้วก็เช็ดให้แห้งนะครับ แล้วเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ เริ่มขั้นตอนของการ ลงแว็กนะครับ เมื่อเราเปิดน้ำยานะครับ เราก็ใส่จุกที่เขาให้มานะครับ แล้วก็เอาแผ่นนี้นะครับ มา ลองนะครับ เอาด้านสีดำเป็นฟองน้ำลงนะครับ แล้วก็ห่อมัน นะครับ ห่อมันแบบนี้ นะครับ เตรียมด้านนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะหยดน้ำยานะครับ การหยดน้ำยาก็ใช้ประมาณสัก 4-5 หยดนะครับ ต่อ 1 ครั้งนะครับ เราก็หยดน้ำยาลงไปนะครับ นี้ นะครับหยดน้ำยาลงไปแบบนี้นะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ วิธีการทำ เคลือบแก้วแนะนำให้ทำ ครึ่งหนึ่งนะครับ หรือเฉพาะจุดนะครับ เวลาเราทำเราก็ ปาดตรงๆอย่างนี้ครับเห็นไหมครับ ปาดตรงๆอย่างนี้ครับ ทำเฉพาะจุด นะครับ ให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วค่อยไล่ๆไปนะครับ ทีละชิ้นก็ได้ครับ ทีละชิ้นนะครับ แล้ว เวลาปาดเนี่ยให้ปาด ลง เป็นตารางนะครับปาดลงนี้นะครับแล้วก็ปาด ลักษณะแบบนี้เป็นตารางแบบนี้เห็นไหมครับ ไปเรื่อยๆครับ ให้ครบชิ้นส่วนนะครับฝากระโปรงหน้าผมก็จะทำทีละครึ่งก่อน นะครับแล้วก็เมื่อ เสร็จแล้วเราปาดเสร็จแล้วเราก็ทิ้งน้ำยาไว้ประมาณ1นาทีถึง2นาทีแล้วก็ใช้ผ้าชามัวเช็ดออกขัดออกนะครับถ้าน้ำยาหมดก็ไปเติมน้ำยานะครับ ตอนนี้ผมลงเคลือบแก้วเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือทิ้งไว้1นาทีละนะครับผมจะใช้ผ้าชามัวนะครับ เช็ดทำความสะอาดก็เช็ดวนไปเลยครับ เช็ด นะครับก็ การเช็ดวนไปเรื่อยๆครับ เช็ดตรงบริเวณที่เราเคลือบน้ำยาไว้นะครับเกลี่ยให้มันเท่ากันนะครับ มันจะเริ่มเห็นความเงางามนะครับ ก็ทำแบบนี้นะครับจนครบทั้งคันนะครับพื้นผิวที่เป็นสีดำแบบนี้ก็เคลือบได้นะครับกระจกก็เคลือบได้นะครับผมไฟก็เคลือบได้นะครับล้อก็เคลือบได้นะครับทำลักษณะเดียวกันเนาะ
Yaris ativ Society.